สวัสดีค่ะ พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ของเจนนี่ค่ะ วันนี้บริโชว์แซ่บนะคะ คลิปนี้จะมาเลาะเมืองหม่องเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยจังสิไปเลาะใส่มาเบิ่งเมืองอากาศอากาศมันดีนะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือสั่นแบบหนึ่งเด้อพี่น้อง สิมาหาออกออกมาหากินไอติมจ้ะพี่น้องฮ้อนๆจังซี่วันนี้วันอะไรวันอังคารวันนี้วันอังคารคนบ่หลายมื้อนี้พี่น้องต้องวันศุกร์เสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์คนค่อยหลาย Hi.
Hey, madam, I'm from Cardiff. Where are you from?
I'm from Thailand. เด็กน้อยนักเรียนมาทัศนศึกษาพี่น้องมีแต่ชาวต่างชาติ <laughs> เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวก่อนอากาศเป็นดาวจ้ะมื้อนี้นี่มันนกนกโตเร็วๆนะ ยายจะรอ <laughs> โบสถ์ข้างในงามงามพี่น้องเจนนี่เคยเข้าไปเบิ่งแล้วโบสถ์โมเสสต่อแถวเข้าไปเบิ่งน้ำพุน้ำร้อนพี่น้อง เด็กน้อยนักเรียนมาทัศนศึกษาพี่น้อง โตเร็วๆนะเด็กๆ พี่น้องค่ะ แดดดีดีพี่น้องแต่ว่าเงียบมื้อนี้เด็กน้อยไปโรงเรียน
反正鬧佢都係你。
มึงตึกนี่กำลังก่อสร้างอยู่ โอ้น้ำลดพี่น้องค่ะ น้ำมันลด ตึกละอารามกับงามคือเก่าล่ะพี่น้อง โบสถ์ก็สวยนะคะ โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อจ้าเนี่ยนี่ก็เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะข้างในเป็นห้างอะล่ะห้างซื้อของสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ